สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆสำหรับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ คุณผู้ชมเห็นคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไหม มันคือการทำ slow motion ผ่านโทรศัพท์มือถือ samsung ครับผม คุณผู้ชมเองที่ใช้โทรศัพท์มือถือ samsung อาจจะต้องเป็น Android สิบเอ็ด หรือ Android สิบสอง ก็สามารถจะใช้วิธีการแบบนี้ได้เช่นกันครับ อาจจะต้องเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นิดนึงครับ รุ่นเก่าอาจจะไม่มีฟีเจอร์นี้ก็ได้ เรามาดูวิธีทำกันดีกว่าครับ วิธีทำไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ เปิดแกลเลอรี่ขึ้นมา และดูคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็คือคลิปวิดีโอล่าสุดนี่เลยครับ พอเราแตะเข้าไปนะ เราเล่นปกตินะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าภาพมันเล่นแบบปกตินี่แหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับผม แต่หากครับเราต้องการปรับให้เป็น slow motion นะฮะ เราก็มาแตะที่ตรงนี้เลยครับ เครื่องหมายปากกาครับ เมื่อแตะเครื่องหมายปากกาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะฮะว่าเครื่องมือที่มันเกิดขึ้นในบริเวณแถบนี้ มันมีตัวหนึ่งที่เขียนว่า หนึ่งเอ็กซ์ แบบนี้ใช่ไหมครับ เราลองแตะเข้าไปดูซิ แต่อีกครั้งหนึ่งมันกลายเป็น สองเอ็กซ์ ครับ สองเอ็กซ์ นั่นมันหมายความว่ามันจะเล่นด้วยความเร็วมากกว่าปกติ หนึ่ง เท่าครับ ลองกด play ซิ ดูสิครับคุณผู้ชมฮะ มันกดปั๊บนะฮะ ก็จะกลายเป็นการเล่นภาพเร็วๆเร็วๆแบบนี้ แต่หากเราแตะไปอีกครั้งครับผม แตะเข้าไปกลายเป็นเซตหนึ่งส่วน สองเอ็กซ์ ครับ ภาพตรงนี้ก็จะกลายเป็นภาพ slow motion อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับผม เราสามารถจะเร่งให้เป็นภาพที่เร็วขึ้นหรือทำ slow motion แบบนี้ด้วยตัวเองก็ได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรมา ไม่ต้องไปใส่คอมพิวเตอร์ให้วุ่นวายครับ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดคลิกคำว่าบันทึกตรงนี้ทุกๆ ครั้งนะครับผมหากบันทึกไปเรียบร้อย ก็เสร็จแล้วละครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ